เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ ONE Lumpinee 20 ครับ จัดมา 20 อีเวนต์แล้ว
โอ้ถือว่าแบบ ทุกอีเวนท์ที่เราจัดอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่ๆที่น่าสนใจเกิดขึ้นเสมอ แล้วก็เรียกได้ว่าเรตติ้งเราเนี่ยก็เรียกว่าแบบไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจากปัจจุบันที่เราเป็นแบบรายการมวยไทยอันดับหนึ่งของแบบประเทศแน่นอน แล้วก็มองว่าเป็นรายการมวยไทยที่ของประเทศไทยที่มีคนดูมากที่สุดในโลกด้วยในขณะ time slot ของช่วงเวลาคืนวันศุกร์เนี่ยเราคือขึ้นอันดับหนึ่งที่ชนะทุกๆคอนเทนต์ทุกๆรายการเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าโหแบบ ปรากฏการณ์ที่ไม่น่าจะเคยเกิดขึ้นได้มาก่อนสำหรับ คอนเทนต์กีฬาอย่างมวยไทยนะครับ แต่ว่า One Championship ร่วมกับ partner ทุกคนเนอะเราสามารถทำตรงนี้ได้ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่happy มากครับ fight วันนี้ผมว่าก็มี fight ที่แบบสนุกสนุกหลาย fight นะครับ ได้เห็นเหมือนกับทั้งน็อกเอาท์ทั้ง TKO ได้เห็นแบบการต่อสู้ที่สนุกดุเดือด โดยที่เรียกว่าการตัดสินที่แบบยุติธรรมตรงนี้นะครับ
อืม
วันนี้มีชอบคู่ไหนเป็นพิเศษ
โอ้ต้อง มองว่าคู่เอก <laughs> เลยครับ คู่เอกเลยเพราะว่าแบบไม่คิดว่าจะเกิดการพลิกล็อกแบบนั้นเนอะเพราะจริงๆแบบ เพชรสุขุมวิทเนี่ยก็เรียกว่าแบบเป็นม้ามืดเนอะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาสามารถชนะไฟต์นี้ได้เนี่ยได้อย่างสวยงามเนี่ยพี่ชาตรีแบบเตรียมแล้วว่าโอเคจะแบบให้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดของ ONE Championship ใหญ่เลย แล้วก็เป็นมูลค่ามากกว่า3ล้าน5แสนบาทนะครับบวกกับโอกาสที่จะไปสู่เวทีระดับโลกที่จะสามารถเหมือนกับ
อืม
make money ได้อีกอาจจะแบบเป็นแบบหลายเป็นแบบหลักแบบ10 10ล้านอย่างนี้ได้เลย เหมือนอย่างที่รถถังล่าสุดเนอะก็ได้แบบถูกประกาศว่าจะเป็นแชมป์คนไทยคนแรกที่จะได้แบบค่าตัวในระดับหลัก10ล้านตรงนี้นะครับซึ่งโอ้โหถ้าเกิดเพชรสุขุมวิทสามารถเดินตามรอยตรงนั้นได้และทำนั้นได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปแบบอีกระดับหนึ่งเลยที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับนักสู้คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าไฟต์นั้นก็โอ้โห
อืม
หมัดอัปเปอร์คัตนะ <laughs> ที่น็อกเอาท์มันแบบโอ้โหมันเทคนิคสวยงาม
และ อ่ะ
จริง ๆ แล้วก็เรียกว่าแบบโหเป็นสไตล์มวยที่ แม่ไม้มวยไทยได้เห็นทั้งแม่ไม้มวยไทยได้เห็นทั้งความหนักหน่วง เทคนิคที่clean สะอาด แล้วก็สไตล์การต่อสู้ที่ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็แบบพลิกสามารถแบบพลิกล็อกได้แบบอย่างไม่คาดคิดจริงๆคู่นั้นก็ มองว่าไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้น
ก็
ได้อยู่แล้วกับทั้งคู่
แล้วอย่างนี้จะมีแผนจะให้เจ้าเสือใหญ่มาเข้าวันใหญ่ไหมครับ
โอ้ก็ถ้าเขาทำผลงานได้ดีอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสแน่นอนครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่หรือแม้แต่แบบนักกีฬาคนไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
<coughs> คนที่เป็นแบบ underdog หรือคนที่เป็นเหมือนกับม้ามืดเนี่ยสำหรับเวทีของ ONE Championship เนี่ยเราให้โอกาสนั้นเสมอตราบใดที่คุณ แสดงแม่ไม้มวยไทย การต่อสู้ที่สวยงาม มีใจในการที่จะเหมือนกับต่อสู้จนเผด็จศึกนะครับ แล้วก็ให้เขาเรียกว่า 100% ตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงยกสุดท้าย
อย่างนี้แสดงว่านักมวยต่อให้ถึงจะน็อกแต่ถ้าเกิดว่าต่อยไม่เต็มที่เราก็อาจจะไม่ได้งดโบนัสก็ได้
ก็มีโอกาสครับใช่ครับ เราก็ไม่ได้คือเราก็ดูทั้งในส่วนที่ว่าโอเคคุณการที่คุณน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้เนี่ยถ้าเกิดสมมติคู่ต่อสู้แบบทักษะอาจจะแบบไม่ได้ดีเนอะหรือว่าห่างกันมากเนี่ยเราก็จะแบบไม่ได้ให้โบนัสนั้นหรือว่าถ้าเกิดการต่อสู้นั้นแบบเทคนิคเรียกว่าอาจจะไม่ได้เห็นเทคนิคที่สวยงามมีความหละหลวมหรือแบบการออกอาวุธดูไม่คมหรือจะแบบดูเสีย balance เยอะแล้วก็ไม่ได้เห็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ว่าเป็น การต่อสู้หรือแม่ไม้มวยไทยในระดับที่สูงที่น่าพอใจมากพอเนี่ยบางทีพี่ชาตรีเขาก็จะไม่ได้ตัดสินใจให้โบนัสแม้จะเกิดการน็อกเอาท์หรือเผด็จศึกเกิดขึ้นครับ
อืมไม่รู้
ONE ลุมพินีเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 20 ครับ ตอนนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดเลย เป้าหมายต่อไปของ ONE ลุมพินีจะพัฒนามวยไทยยังไงบ้างครับ
ครับเป้าหมายต่อไปของเราแน่นอนครับเราต้องการให้ มวยไทยอ่ะที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของประเทศไทยแล้วก็เรียกว่าเป็นสมบัติของโลกนี้ด้วยเนี่ยได้ก้าวไปสู่ระดับโลกอย่างจริงจังแล้วก็จะกลายเป็นกีฬาที่ เขาเรียกว่าสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างเกียรติยศให้กับประเทศไทยให้กับคนไทยอย่างมหาศาลอย่างที่ บาสเกตบอลช่วยสร้างให้ประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นที่รู้จักและมีเกียรติยศฟุตบอลผ่านพรีเมียร์ลีกสามารถทำให้ประเทศอังกฤษเนี่ยกลายเป็นประเทศที่คนดูทั่วโลกเนี่ยเหมือนกับชื่นชมมวยไทยจะต้องทำสิ่งนั้นให้กับประเทศไทยเช่นเดียวกันแล้วก็นักสู้ไทยนักกีฬาไทยทุกคนที่อยู่ในระบบนิเวศของมวยไทยเนี่ยจะต้องเรียกได้ว่าเหมือนกับได้เพิ่มมูลค่าให้กับทุกคนที่อยู่ในระบบนิเวศตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนักมวยไทยเราเชื่อมั่นมากๆว่า นักมวยไทยที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยอย่างแบบตัวอย่างเช่นแบบรถถังสแตมซุปเปอร์บอลเพชรธนงน้องโอหรือใครก็ตามเนี่ยไม่ว่าทั้งคนไทยคนต่างชาติที่ชกอยู่ในแพลตฟอร์มอย่าง ONE Championship ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่จุดสูงสุดของกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกเลยเนี่ย จะได้กลายเป็นเสมือนกับซูเปอร์สตาร์เหมือนกับที่วงการบาสเกตบอลมีไมเคิลจอร์แดนวงการฟุตบอลมีอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าวงการมวยสากลมีอย่างโมฮัมหมัดอาลีอย่างเงี้ยเราจะมีซูเปอร์สตาร์ที่จะก้าวข้าม แค่คำว่าเป็นนักสู้แต่เป็นระดับเป็น sport superstar แล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ระดับโลกเนี่ยเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมมวยไทยแน่นอน
พูดถึง ONE ลุมพินี วันที่ 23 นี้หน่อยครับผมรายการมวยที่ เชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศรอดูเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับก็วันที่ 23 เนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง super fight หรือ tentpole event ของเรานะคือ ONE ลุมพินีเนี่ยทุกๆไตรมาสเนี่ยเรามี plan อยู่แล้วครับที่จะจัดสิ่งที่ว่าเป็นแบบ super tentpole event ของเราเลย 23 เนี่ยเรียกได้ว่า โอ้แบบทุก fight อ่ะมันสามารถเป็น main event ระดับ main event ของแบบศึกอื่นๆในแบบระดับนานาชาติหรือแบบในตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งเราตอนนี้เราคาดโอ้โหแบบเราเชื่อมั่นมากๆว่าโอ้โหเรตติ้งจะต้องถล่มทลายกระแสตูมตามแล้วก็จะคงจะมีการแจกโบนัส <laughs> น่าจะแหลกลานไม่จะไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดแบบทุกคู่มีโอกาสโบนัสแตกอ่ะ อันนี้แบบเป็นโอ้ต้องรอติดตามชมเลยครับมันจะสนุกแล้วก็ดุเดือดมากๆ
แล้วในวันพรุ่งนี้ฮะวันพรุ่งนี้วันศึก ONE Fight Night ที่กำลังจะเกิดขึ้น มองยังไงบ้างครับ
โอ้โห อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะถึง ONE Fight Night นะแล้วก็เราก็โอ้โหตั้งตารอชมเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับศึกวันพรุ่งนี้เพราะว่า
ใช่ ครับตอนนี้
เรียกได้ว่าคู่เดือดๆหลายคู่มากๆ แต่ถ้าเกิดคนไทยก็แน่นอนก็คงแบบต้องรอลุ้นนะครับเพื่อจะเชียร์นะครับระหว่างซุปเปอร์บอนกับไทฟุนนะไทฟุนออสกันนะครับเพราะว่าผู้ชนะในแมตช์พวกนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ชิงเข็มขัดแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับระหว่าง
คิด
คู่ที่จะเป็นของมารัตเกรโกเรียนนะครับกับทางชิงกิสอาราซอฟซึ่งก็เราก็คาดหวังเนอะว่าอยากให้ <laughs> ซูเปอร์บอนเนอะถ้าคนไทยแล้วก็อยากจะให้ซูเปอร์บอนเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปแก้มือใหม่กับชิงกิสหรือเกิดชิงกิสเกิดแพ้มารัตขึ้นมาก็จะได้เห็นซูเปอร์บอนปะทะกับมารัตเกรโกเรียนตรงนี้ครับซึ่งอันนี้ผม ตั้งตารอดูเป็นอย่างมากนะครับนอกเหนือจากแบบ fight อื่นๆที่แบบน่าชมอย่างของแบบ Region เออร์เซลเนี่ยก็จะมาป้องกันแชมป์นะครับเข็มขัดมวยไทยในพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยสำหรับคนไทยเราก็คงอยากจะแบบได้เห็นเนอะมีโอกาสเห็นในอนาคตที่นักมวยไทยเราจะได้แก้มือกับทาง Region นะถ้าเขาไม่เสียแชมป์ซะก่อนในพรุ่งนี้นะครับ
มีคำถามอะไรอีกไหม ไม่มีนะโอเค
ยังไงก็ฝากหน่อยครับฝากสำหรับ
ได้ครับก็
อ่า
นะครับ
พรุ่งนี้แล้วก็23
นี่คือ
ได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ONE Championship แล้วก็ ONE Lumpinee มาโดยตลอดนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ ONE Fight Night นะครับพรุ่งนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ ONE Lumpinee ในวันที่ 23 นะครับ ของเดือนนี้นะครับที่จะเป็นศึกใหญ่ ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนทั้งแฟนๆมวยทั้งนักกีฬาทั้งค่ายมวยนะครับที่ให้การสนับสนุนเราแล้วก็รวมไปถึง partner สำคัญของเราไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกสนามมวย Lumpinee นะครับเทโรช่อง 7 แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าด้วยพลังของพวกเราทุกคนนะเรากำลังยกระดับให้มวยไทยไปสู่ระดับโลกจริงๆและเนี่ยจะเป็นเรียกว่ากีฬาศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเราที่จะช่วยเปลี่ยนพลิกประเทศของเราแล้วก็พลิกอนาคตให้กับคนอีกมากมายในประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนักสู้แล้วก็นักมวยไทยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ติดตามชมรายการ ONE Championship แล้วก็ ONE Lumpinee นะครับ
โอเคครับ